มีสัญญาณบ่ล่ะนี่ อุ้ยลืมเชื่อม Wi-Fi เออเออเออขัดกองขัดกองแนวได้ เฮ้ยมันยิงเข้าทีวีได้เหรอ นี่ มันขึ้นแบบนี้
อืม ไม่ใช
รั่บชมวิดีโอนี้บนทีวีเพื่อเพลิดเพลินกับวิดีโอ หน้าจอที่ใหญ่ขึ้น
ทีวีไม่ได้เปิดเชื่อม
เออมันไม่ได้มันไม่ได้เชื่อมนะมันขึ้นอ่ะ รับชม ใบหน้าจะได้ใหญ่ขึ้น สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้อง
รุ่นนี้มีของไหมครับ เห็นในระบบ เหลือไม่กี่ตัว
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผม นี่เครื่องที่ไล่อยู่นี่บ่ค่อยเห็นคอมเมนต์คือจังอันนี้ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ พ่อกับแม่บ่ได้อยู่นี่ครับ ตอนนี้อยู่ขอนแก่นพ่อกับแม่อยู่ชัยภูมิ หน้าใสเพราะแอปครับ แอปแต่งให้ <laughs> ฝาก สวัสดีครับ พระเอกแมนมาเป็นตาฮักแท้ไปทำอะไรมา เป็นเพราะแอปโทรศัพท์ครับ <laughs> ฮ้อนบ่เอ่อกะบ่ บ่ฮ้อนนะ เพราะว่าอยู่ในบ้าน ทักทายวันหรรษาครับไอแมนขอบคุณ ทักทายครับ ทักทายครับ กทมฝนตกหนักมาก อะไรอ่ะ แมนได้อยู่ แมนได้มาหนองคายยกเลิกแล้วครับผมงานยกเลิกบักหลายหนึ่ง งานยกเลิกสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบ เท่าไหร่ปะ ยกเลิกหลายอยู่ครับงานยกเลิกหลาย สวัสดีทุกคนนะครับ ทีมงานมักม่วนวาทศิลป์ป้าตั้งเป็นทีมงานเลยบ่ <laughs> บ่ได้ไปออกงานบ่จ้ามื้อนี้ว่างครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนครับ กินข้าวแลงแล้วบ่ครับ ยังครับ กินอัน กินตำบักหุ่งกับ อ่า อิหยังเกาะ บ่แม่นผัดไทยนะ อันอิหยังเกาะ ผัดซีอิ๊วครับผม ผัดซีอิ๊ว กางเกงก็ใส่ ว่าแม่นอ้ายไปหาพ่อกับแม่บ่ครับ คือตูนหมอลำแม่นครับ อัน ยกเลิกหลาย ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ ก็หมอลำก็ ใจก็บ่อยากยกเลิกดอกครับ แต่ว่าคันยกเลิกก็ พี่น้องก็สิได้ปลอดภัย หมอลำก็สิได้ปลอดภัยทั้งสองฝ่ายนะครับผม วันนี้อยู่บ้านครับแม่ ว่างครับ สวัสดีครับ ได้หยังกินผัดไทย ผัดไทยบ่ได้เลยออกไปหาซื้อบ่มีก็เลยได้ผัดซีอิ๊ว เค็มเค็ม กินได้น้อยเดียวหนึ่ง คันสิเฮ็ดกินเองก็ย้านบ่หมด พักผ่อนหลายๆครับ ขอบคุณครับ พระเอกแมนอยู่ผู้เดียวจ้า <laughs> สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนเลย ดีจ้าพระเอกแมน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผม น้องอิงใช่ไหมมากดไลค์เออ น้องอิง อันนี้ใช่ไหมที่ที่น้องส่งมาให้อ่ะ เออ นี่ไหม เฮ้ยเรามาลุ้นของฝากกัน ลุ้นของขวัญเสื้อไพ่ ส่งมาให้ที่บ้าน ได้รับแล้วนะครับ เราจะมาเปิดดูกัน โอ้ ขอบคุณนะครับ เสื้อได้รับแล้ว โอ้โห ขอบคุณนะครับ ดูตอนที่สองกัน สีไหนนะ สีไหนนะ นี่ครับ โอ้โห สีเหลือง ขอบคุณนะครับ ไซส์อะไรเนี่ย เกือบเล็กนะ แต่ก็พอดี อันนี้ไซส์อะไร เบื้องมองใดอ่ะ ขอบคุณนะครับ สู้ๆทุกคนเราต้องผ่านไปด้วยกันเมียนครับ สวัสดีครับแม่แม่เจี๊ยบนะครับสวัสดีสร้อยเหลืออะไรอีกยังไม่มี อะไรอ่ะ เสื้อแดงยังไม่ได้ซักเลย แยกไว้ แยกไว้ว่าดีอยู่ในลังอีกลังหนึ่งเพราะเราเสียมาซักไว้ก่อนเพราะว่าบ่อยากเอาลงเครื่องซักผ้าเสียดายเดี๋ยวจะใส่ให้ดูที่จริงตัวนี้ก็เป็นของฝากได้มาจากเอ่อออสเตรเลีย ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูเรียงอุ้ยดีแท้เออพอดีเลย เป๊ะ เป๊ะบ่ไซส์อะไรอ่ะ เป๊ะเลยของขอบคุณนะครับ ใส่ได้พอดีเลย ขอบคุณทุกๆคนนั่นแหละครับ ขอบคุณของฝาก เพราะว่าจะเป็นหน้าเวทีหลังเวทีนะครับส่งมาทั้งบ้านนะครับ ขอบคุณหลายๆ ถอดก่อนมันสิเก่า ถอดก่อน ใส่ประมาณไซส์ เอ็ม ไซส์ แอล นี่แหละครับผม งั้นใส่เสื้อ ถอดไปมันสิเก่า สวัสดีครับ งานหล่อพระยกเลิกเหมือนกันครับ อ๋อ งานงดเบิดเลยติจ้าก็เริ่มยกหลายแล้วครับ สวัสดีแม่ธิดานะครับ มันสิเก่า <laughs> ศรีสะเกษได้ข่าวว่าคนติดโควิดตำบล ตำบลหยังอำเภอเมืองศรีสะเกษอ๋อสิบ สิบ สิบ สิบเอ็ดอะยกเลิก สิบเอ็ดยกเลิกครับ รอแท้เสียไหม <laughs> ครับสวัสดีครับแม่แสง สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีพี่ออนนะครับ สวัสดีนะครับผมบ้านสีแดงแดงพอเราก็บ่ทันได้ซักเสื้อผ้าอยู่อยู่ในลังบักหลายเลยใส่ประมาณสิบมื้อแล้วทันได้ซักเสื้อผ้าอยู่ <laughs> มื้อนั้นไปบ้านแม่หวีก็ลืมซัก มื้ออื่น เลื่อนบ่ศรีสะเกษมื้ออื่นน่ะมีงานแค่มื้อเดียวครับ แล้วก็หยุดบักหลายมื้อสงกรานต์ก็งดหมดเลยดูแลตัวเองครับ หวังว่าเดือนหน้าจะปกติสาธุนะครับขอให้ปกติ อยู่บ้านครับ เอาให้ครบทุกสี ไซส์อะไรนะอุ้ยมื้อนั้นน้องอุ้ยสั่งมาให้อ่ะสีแดงอ่ะ ไซส์ L เหรอ มี L กับ M อ่ะที่แมนใส่ได้ครับ ตัวจริงเป็นคนตัวน้อยๆใส่ยังไงล่ะคือเก่าล่ะแบงค์วันพี่แบงค์วันฟิน สวัสดีนะครับพี่แบงค์ ข้างอีกทีนี่ ข้างที่ดีเนาะ แม่นบ่ น้องอุ้ยบอกว่าไซส์ M ไซส์ M แมนครับไซส์ M ไซส์ M จะใส่พอดี ข้างบ่นี่ ไอ้มีคนสิซื้อสเปรย์ ซี พี เอส มีคนสิเปย์อ๋อ มีคนสิซื้อสเปรย์พะนะ <laughs> ซี พี เอส สิบตัวแหม่ <laughs> ขอบคุณล่วงหน้านะ <laughs> กินตำบักหุ่งครับไซส์ M ไซส์ M อืมไซส์ M ขนาดผู้ใส่เองยังบ่ <laughs> ขอบคุณนะครับ ขอบคุณหัวใจรัวๆนะครับ เออ คอมเมนต์ในในโทรศัพท์ของเจ้าของนี่ซ่าก็ก็อันเครื่องนี้เนาะ บ่ค้างเนาะ ปกติไม่ค้าง ไม่ค้างว่าซั่นนะ มาช่วยขายกุ้งหน่อย <laughs> บ่ค้าง แต่ว่าคอมเมนต์มันขึ้นช้าเนาะนั่นเนาะ สเปรย์ไปซื้อใส่ ของหัวหน้าน้อยฟรีโลด <laughs> สวัสดีครับ ค้างค้างสั่นค้างบ่ ที่แรกนึกว่าพี่แมนเป็นคนตัวสูงมาก ที่แท้เด้ ตัวส่ำใด บ่สูงเป็นคน อ่า ร้อย หกสิบแปดเอง ขับรถแป๊บฉันขับรถดีๆนะครับ พี่มุมู อันยองอันยองครับ แอดมินลำไย สวัสดีนะครับ พี่แบงค์ ไวรักไวฟิน มีใครบ้าง สูงกว่าเส้นเดียว สวัสดีจ้า ถ้าว่างเอียงอะถ้าว่าง คือสิบ่ไล่เวลานี้ อ๋อ ดีใจจ้า ได้เห็นหน้า แม่นก่อน อ๋อ แม่น้องอัปเดต ถ้าว่างบ่ว่างคือสิบ่ล่ะ มื้อนี้หยุดแม่นครับมื้อนี้หยุดครับ ตัวจริงเป็นคนตัวไม่เล็กไม่ใหญ่แต่หล่อมาก อุ๊ย ฮายมีลำบ่ครับบ่มีครับมื้อนี้ว่างครับผม เอาไว้เจอกันนะแม่จากคลองนะลูก <laughs> ขอบคุณครับแม่อ้วน แสดงใส่ครับมื้อนี้มื้อนี้ว่างครับน้องเบียร์เสียดายสิบหก สิบเจ็ดโคราชเนาะแมนครับกลับต่างจังหวัดบ่ได้แล้วกะสิไปดูพระเอกแมนเลยสวดอีกอีกแล้ว คิดฮอดอยู่เด้อครับแม่ดาวรุ่งฮอดบ้านไปเนาะเอาก็คือชาร์จเราแบตมันคือสิหมดเร็วแท้ทักทายพระเอกจ้าทักทายครับ ว่าจะออกไปข้างนอกพระเอกมาไล่อยู่ต่อ <laughs> ยกเลิกบ่มื้ออื่นมื้ออื่นบ่ยกครับแม่มื้อฮื้อจังยกเลิกครับสิบสองต้องไปดูสิบสองยกเลิกนะสิบสองยกเลิกมีงานสิบเอ็ดมื้อเดียวครับแม่นบ่มื้ออื่นวันที่เท่าใด <laughs> มีงานสิบมื้อเดียวนอกนั้นยกเลิกครับกินข้าวยังกินส้มตำไปแล้วกับผัดซีอิ๊วครับไปหาของมาชาติดีใจได้เห็นหน้าครับหาสิบสองกำมะลาไสยอ๋อเออเออสิบสองบ่บ่ทันยกเลิกแมนสิบสองบ่ได้ยกเลิกแม่ดาวรุ่งว่ายังบ่ฮอดเดินทางปลอดภัยนะครับแม่สวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีนะครับฮอดปลาจีนอ๋อครับผมสิบสิบสิบสองยังไม่ยกเลิกนะพี่แมนอ๋อครับผม <laughs> ผู้ไปล่ำนี่บ่ฮู้เด้ว่ายกเลิกมื้อ <laughs> ฮู้แต่ว่าสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกยกเลิกสิบสองกาฬสินธุ์ยังบ่ยกเลิกครับผมสวัสดีน้องแมนสวัสดีนะครับสงสารหมอลำจังเลยครับโอ้ลืมปิดประตูประตูเข้าก็เป็นเข้าหลายแล้วบ่ตื่นเบิดนึกว่ายกเลิกเกือบหายแล้ว <laughs> สิบสองยกกาฬสินธุ์ยังบ่ยกเลิกนะครับแม่บุญล้อมอยู่อุบลจ้าอ๋อสวัสดีครับแม่บุญล้อมอยู่อุบลนะครับดีเลยดีเลยมักแบบซี่ล่ะถามเขียนมาพร้อมแล้วก็ลงท้ายด้วยชื่อใครมา ดีใจวันที่ สิบสอง ยังบ่ได้เบิ่งอยู่ครับ อยากได้กำลังใจเรียนพิเศษจ้า เป็นกำลังใจให้นะครับ หน้าสดน่ารักขอบคุณครับ พี่อ้อ พี่อ้อที่จำได้แล้ว หน้าสดคืองามแท้ <laughs> ดีใจจังถึงบ่ได้เบิ่งตัวจริงแต่เห็นทุกวันครับผม คือไรยามนี้น้อสิบ <laughs> เจอกันวันที่ สิบสอง ครับ ครับผม ใคร โอ๊ยตกใจหมด เขาเจ้ามาเอาของ คือว่า สิบเอ็ด ยกเลิก แม่นครับ สิบเอ็ด ยกเลิก สิบบ่ยก มีงานวันที่ สิบ แล้วก็ สิบสอง ยกยกเลิกจนฮอดวัน มีอีก มีอีก สิบเก้า ครับ ยกเลิก สิบเอ็ด สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด บ่ข้อยสับสนกับงานแล้ว เดี๋ยวก็ยกเลิก เดี๋ยวก็บ่ยกเลิก บ้านสวยพระเอกแมน ขอบคุณครับ สวยอยู่บ่ครับ อือ อันนี้ ของที่ ทีมปานแม่นเฮ็ดให้นะครับ นี่แมนน้อย แมนน้อย อันนี้ขุมทรัพย์ กับทองฟูจากน้องแอดมินนะครับ ที่จริงของของฝากที่เป็นรูปอะหลายบักคักครับ แต่ว่ามันอยู่ชัยภูมิพู้น อันนี้แม่นอยู่ขอนแก่นครับ อยู่ขอนแก่น บ้านที่ซื้อไว้ครับ ที่จริงกับประกาศขายได้หลายปีแล้วล่ะ มันขายบ่ได้ เพราะหยังติครับ มันก็ เอาจริงๆก็คือเทิงส่งบ้านหลังนี้เนาะ แล้วก็ส่งรถอีก มันก็เลยรายจ่ายหลาย มันก็เลยว่าอยากเซฟเจ้าของอยาก อยากขายออกครับ แต่ว่าเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ได้เดือนเดียวนี่แหละครับ เพราะว่าตอนย้ายออกประมาณปีหนึ่งอะ ให้คนมาเช่า บัดนี้พอโควิดเข้าก็บ่มีคนมาเช่าเลย สุดท้ายก็ต้องได้กลับมาคือเก่า หรือสิเป็นของเจ้าของมันก็บ่จักดอก แต่คือเมื่อยแท้เลย หาเงิน หาจั่งใดก็ โอ๊ยเนาะ สงสารหมอลำจังเลย พี่สอนเชียงราย อ๋อ สวัสดีครับพี่สอนเชียงราย แม่ก็ใจ แม่ก็ดีใจ ถึงจะไม่ได้ดูหน้าเวทีแต่ก็ได้พ้อไลฟ์สดครับ แม่ แม่คนชัยภูมิบ้านเดียวกันกับพระเอกครับ แม่หยังน้อครับ ชื่อหยังครับ ได้กำลังใจเรียนพิเศษแล้วจะไปเรียนให้จบค่ะ โอเค ตั้งใจครับ ตั้งใจ การศึกษาดีที่สุดครับ เรียนสูงๆไว้นะครับ อาชีพหมอลำเป็นอาชีพที่เมื่อย ก็ถือว่าลำบากอยู่นะ แต่ก็มักเนาะ อยู่ได้ด้วยใจรักนะครับ ใจรัก ค้างบ่นี่ มันคือมักค้าง ไอ้ไลฟ์สดใน TikTok แม่ได้ของขวัญนำ อ้าวเหรอ ขอบคุณแม่สงวนนะครับ ที่แชร์ให้ ดีใจที่สิบสองได้เบิ่งอยู่ อยากได้กำลังใจ เอ้า อันเก่าตัวนี้ <laughs> เป็นกำลังใจให้ครับพี่แมนขอบคุณนะครับ สู้ๆสู้ๆครับน้องแมนครับยี่สิบแปดยกเลิกบ่จ้าพี่แมน แอดมินช่วยตอบหน่อยเร็วยี่สิบแปดยกเลิกบ่แม่สู้สู้ขอบคุณครับ ขอบคุณกำลังใจนะครับ น้องอุ้ยลูกค้าธนาคารนะหามาซื้อเฮียนอ้ายเนี่ย <laughs> ได้มาทักทายไอ้ดำจ้า ยังบ่เลิกงานเลยจ้าครับทำงานสู้ๆนะครับ เบิ่งสองเครื่องเลยครับ <laughs> คือเบิ่งหลายเครื่องแท้สู้ๆครับลูกแม่ไลอุดรอ๋อสวัสดีครับแม่อุไรอุดรครับ แม่ไลอุดรครับ เป็นกำลังใจให้นะครับพระเอกแมนขอบคุณนะครับ ผมกับผมกับคนหนึ่งที่เป็นหมอลำผมกับคนหนึ่งที่อยากเป็นหมอลำอ๋อครับอยากเป็นหมอลำกะมาสมัครช่วงช่วงนี้มันโควิดอยู่เพิ่นอาจจะยังบ่รับเด้อเรียนสูงๆไว้ก็ดีแล้วสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดใช่ครับนี่คืองานยกเลิกนะครับขอบคุณน้องป๊อปนะครับสู้ๆจ้า เอฟ ซี ระยองครั้งแรกที่ที่คุยกับอ้ายจ้าอ๋อครับผมสวัสดีนะครับขอบคุณค่ะที่ญี่ปุ่นตอนนี้บ่ายตอนนี้สามทุ่มตอนนี้ที่ไทยจักโมงนี่ทุ่มหนึ่งครับสวัสดีครับพี่เดือนนะครับขอบคุณที่กดไลค์นะครับแม่สวรรค์ครูออสวัสดีครับท้อได้ไม่ถอยนะลูกครับขอบคุณครับแม่ถอยไม่ได้ <laughs> หนีจี้ข้ออยู่เห็นแท็กซี่ก็มีหนีน้ำเพลินอยู่เด้อ <laughs> สู้ๆครับเดี๋ยวกับพันครับผมอยากเห็นขุมทรัพย์จังไหน เอฟ ซี ขุมทรัพย์ขอหัวใจรัวๆหน่อยเร็วเดี๋ยวสะพายเบิ้งขุมทรัพย์กับทองฟูสะพายเบิ้งขุมทรัพย์กับทองฟูแมวครับแมวของแม่เองสวัสดีครับฝนตกบ่ล่ะบ่ตกครับอืมแม่เรืองภูเขียวอ๋อสวัสดีแม่เรืองภูเขียวนะครับออยยังดีที่ได้เจอวันที่หนึ่งแล้วยังไม่ได้กอดมีความสุขให้ออยบอกอายอีกนานสิได้เห็นหน้ากันเป็นไงล่ะของจริงเลย สู้ๆนะคะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม สู้ๆนะคะ ไอ้ดำ แม่อังกอร์มิจูด้วย ไปทำงานก่อนครับ สู้ๆครับ อยากเห็นขุมทรัพย์ เดี๋ยวพายเบิ้งแมว แมวแมวนี่ไง นี่ไง อันนี้ น้องทองฟู น้องทองฟูทักทายแล้ว แมวมันสิบ่ฮู้ชื่อเจ้าของดอก แมวแมวน่ารักไหมนี่ เอ้าแมวแมว เหงาบ่ครับ เหงาอยู่ครับ เขาบอกว่าถ้าเลี้ยงแมวอ่ะจะช่วยคลายเครียดได้ แต่ว่าก็ไม่แนะนำหรอกครับ คนที่เป็นภูมิแพ้ คนที่แพ้ขนแมว สวัสดีค่ะ หนูชื่อทองฟู อันนี้ ตัวผู้หญิงครับ ตกหลุมรักขุมทรัพย์ อันนี้ทองฟู ไปไหน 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 ไปแล้วคุณ ไปแล้ว ขั้นเขียวเลยพี่น้อง ดาพายเบิ้ง นี่ไง สวัสดี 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 ข้างบ่ นี่ไง สวัสดี สวัสดีครับ ผมชื่อขุมทรัพย์ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อขุมทรัพย์ครับ สวัสดีครับ เอ้า อืมอืมอืม อืม จูมันอยู่ไหน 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 มานี่ มานี่ มานี่แค่แค่อืม อืม ดูหน้าหน่อย ทักทาย เอฟ ซี หน่อยเร็ว ทักทาย เอฟ ซี หน่อยเร็ว ถ้างานยกเลิกแล้ว ทักทายหน่อยเร็ว เร็วๆเผื่อได้ค่าขนม เร็วๆหามานี่ โอ้ ถ้าเจอโควิด หนู เลี้ยงขนมหนูหน่อยนะคะ นะครับดี นี่ตีนยันออก อืม อืมนั่งตีนนั่งตีนมันตีนมัน ตีนมัน ถ้างานยกเลิกเลี้ยงขนมผมหน่อยนะครับ จะสร้างว่าพี่น้อง นี่น้องขุมทรัพย์ครับ น้องขุมทรัพย์ครับ น้องขุมทรัพย์ครับ น่ารักไหมครับ ผมน่ารักไหมครับ เดี๋ยวโควิดมาหนูไม่ได้กินขนมนะ เตรียมอดเลย เตรียมอดเลย ข้าวก็หมดแล้วเนี่ย ข้าวก็จะหมดแล้ว หืม อืม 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 ดูหน้ามัน